ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับพวกเรา Among Arts Podcast ที่จะทำให้คุณไม่พลาดเรื่องราวอาร์ตอาร์ตรอบๆตัวคุณ พบกับพวกเราทุกๆวันที่ หนึ่ง และ สิบหก ของทุกเดือน แล้วคุณจะได้รู้ว่าศิลปะไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป
สวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บพวกเรานะครับ
ะ
Among
Among Art
อาร์ตค่ะ
Art ครับ
ครับ
ก็จะเป็นกลุ่มคนหัวศิลป์นะครับ กลุ่มคน art art นะครับ ที่มารวมตัวกันนะครับ แล้วก็แชร์ประสบการณ์และเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับ
ศิลปะ
ศิลปะ
ป่ะ
นะครับ อ่ะ วันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไร อี พี ที่หนึ่ง อี พี แรกนะครับ
อี พี ศ
อ่ะ
ศูนย์
ูนย์
ศูนย์เหรอศูนย์เหรออ๋อโอเค โอเค โอเคโอเค
อีพีศูนย์ อี พีศูนย์
สับสนนิดนึงนะครับ ศูนย์กับหนึ่งใกล้ๆกันไม่เป็นไร ให้อภัยได้นะครับ
อืม
ก็ อี พี ศูนย์นะครับ เราก็ขอเริ่มด้วยการแนะนำตัวแล้วกัน
อืม
ค่ะ
นะครับ ก็เริ่มที่ใครก่อน Lady First แล้วกันนะครับ Lady First แล้วกัน
ค่ะสวัสดีค่ะบีนะคะจบจากคณะศิลปกรรมศาสตร์ค่ะจากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในกรุงเทพเนาะตอนนี้ปัจจุบันกำลังเป็นเอ่อทำงานเกี่ยวกับครูสอนศิลปะเด็กค่ะแล้วก็ทำงานฟรีแลนซ์อ่ารับวาดภาพอะไรอย่างนี้
เชิญเลยครับ ต่อไปครับ
ครับเอ่อชื่อปอนะครับผมก็เป็นเพื่อนกับบีนั่นแหละนะครับเรียนมาด้วยกันศิลปศึกษาแล้วก็คนสุดท้าย
อ๋อ ผมเองนะครับ ผมปุ้ยนะครับ <laughs> ชื่อปุ้ยอะนะครับ แล้วก็จบปริญญาตรีทางด้านดนตรี เมเจอร์ในดนตรีไทยนะครับ ก็จะเป็นด้านครูเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นครูดนตรีไม่ได้เหมือนเพื่อนทั้งสองคนนะครับ ตอนนี้ก็กำลังทำปริญญาโทดนตรีศึกษาอีกใบหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ทำงานเป็นครู เป็น เป็นแบบครูพิเศษไม่ได้ประจำนะครับ
เหมือนเป็นคุณครูสามคนมาเล่าให้นักเรียนฟังอะ
<laughs> อารมณ์ประมาณนั้นนะครับแต่ว่าเราไม่ได้แบบว่า
อื ม
คือ คือถึง ถึงเราจะทำอาชีพเป็นแบบ
ครู
ครูหรืออะไรเป็นผู้สอนอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าใน
อืม
ในพอดแคสต์นี้นะครับ เราก็พยายามไม่ได้แบบพูดในฐานะที่เป็นครูครับ เราเรา
ใช
เราจะมาแช่ร์กันให้ฟังกันดีกว่าอะไรเงี้ยครับ
ในมุมมองของคนรักศิลปะ
อ่าใน
อ่าใช่
มากกว่า
ทัศนคติของเรา
ใช่ ไม่ใช่มุมมองที่เราอยู่หน้าชั้นเรียน
ใช่
ใช
อ่าใช่ใช่
เนาะ
่
ใช่ใช่ แต่อาจจะมีประสบการณ์ที่แบบว่า
ไปเจออะไรที่มันแบบ
เออ
อื
ทัชใจ
อ่าครับ
ม
เนาะ
ก็อาจจะแบบพูดในมุมของการเป็นครูนิดนึง เพราะว่าบาง บางอย่างก็ประสบการณ์มันก็เกิดขึ้นจากการแบบทำงานของพวกเราอะไรต่อ
มันอาจจะไม่ได้ตรงกับทฤษฎี
อ่า
อะไรมากอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็น
โอเคใช่อ่ะใช่ ก็แบบอยากออกตัวกันก่อน
เหมือนเราคุยกัน
พวกเราสามคนก็แบบว่า คืออยากจะมานำเสนอมุมมองหนึ่งของ ของคนศิลป์น่ะนะครับ
อ่า
คือ คืออาจจะไม่ได้
ในฐานะของคนที่เราแบบอ่าเราซึมซับอยู่กับศิลปะมา
ใช่ใช่
อย่างเงี้ย
ในระยะหนึ่ง
ใช
อ่าในระยะหนึ่งข่องชีวิตก็คือแบบพอสมควรแหละเนาะเพราะว่าเริ่มเรียนเริ่มสนใจแล้วก็เริ่มทำงานก็ทางด้านนี้หมดเลย
อืม ใช
นะครับถ้าฉะนั้นสิ่งที่เราจะมาพูดกันเนี่ย
่
มัน มันไม่ได้ใน ในเชิงวิชาการมากนักแต่ก็อาจจะแตะๆไปบ้างนะครับ
อือฮึ
เพราะว่า เพราะว่ามันก็เป็นส่วนที่จะเติมเต็มระหว่างประสบการณ์วิชาการทฤษฎีหรืออะไรต่างๆ
<laughs>
ทำให้มันเห็นภาพมากยิ่งขึ้นนะฮะ ต้องออกตัวไว้ก็ <laughs> ถ้าผิดพลาดอะไรไปก็แบบว่าให้อภัย เรามามาแชร์เรื่องอะไรทัศนค่ติแลกเปลี่ยนกัน
อ่าฮะใช หรือถ้าใครอยากจะแชร์ก็แชร์กับพวกเราได้อ่า
อ่า ใช่ก็ทางช่องคอมมงคอมเมนต์อะไรอย่างงี้เมนต์มาได้นะครับ
อืม <laughs> พูดคุยกันได้ค่ะอยากจะแบบบอกอะไรอะไรอย่างนี้
แบบใครมีประสบการณ์อะไร ใช่
หรือมีคำถามก็ถามได้นะครับ เราจะแลกเปลี่ยนกันเนาะ
ค่ะ
ใช่ใช่พยายามจะตอบทุกคน
ค่ะ
ถ้ามีคนเมน
ค่ะ
พอสมควรแล้วก็เริ่มที่ประเด็นที่แบบว่าผมเชื่อว่าทุกคนจะต้องแบบว่าอะไรเจอทุกคนเนาะ
อืม ใช่
ใช่เจอคำถามมาแบบตั้งแต่เด็กอืม
คำถามนั้นก็คือ
ศิลปะคืออะไรอ่า
คืออะไร
อ่ะคืออะไรคืออะไรหนึ่ง
คืออะไร
เพราะว่าในมุมมองนี้เป็นมุมมองของคนที่สอนทัศนศิลป์เนาะทัศนศิลป์หรือการวาดรูปนั่นแหละที่เรารู้จักกันเนาะการวาดรูปถามว่าศิลปะมันคือการวาดรูปไปทั้งหมดไหมมันก็ไม่ใช่ทั้งหมดเนาะเพราะว่าสุดท้ายแล้วการวาดรูปเป็นแค่ส่วนหนึ่งของศิลปะเท่านั้น
ใช่ อือฮึ
ใช่
พอเรานะได้คลุกคลีหรือว่าได้เรียนรู้ไปเรื่อยๆเราจะเห็นได้ว่าศิลปะเนี่ยมันคือทุกสิ่งหรือแทบจะเป็นทุกอย่างตั้งแต่เราลืมตาตื่นนอนตอนเช้า
อืม
อือฮึ
จนถึงเราหลับตาที่จะนอนตอนกลางคืนเลย
ใช่อยากให้นึกถึงคำว่าอะไรนะศิลปกรรมใช่ไหม
ใช
ใช่
อ่าอย่าง
่
ใช่
เช่นแบบศิลปกรรมมันก็ประกอบไปด้วยแบบ
หลายแขนง
เออหลายแขนงในนั้นอ่ะมันมันไม่ได้แบบว่ามีแค่ครูศิลปะที่จบจากศิลปกรรมอ่ะ
ใช่
อือ
อืม
ใช่ปะ
ฮึ
มันจะมีเอ่อดนตรีมีอะไรอีกมี
มีนาฏศิลป์
การ
นาฏศิลป์
การแสดง
แสดง
เออทักษะการ
ต่างๆใช
ออกแบบ
แสดง
่
แม้กระทั่งคนทำเสื้อผ้า
อืม
แฟชั่น
แฟชั่น
การออกแบบต่างๆใช่หมดเลยอืม
หรือเอ่อการจัดการวัฒนธรรมอะไรต่างๆคือแบบมันมันรวมอยู่ในแขนงของศิลปกรรมหมดเลยนะครับ
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอะไรอะ
ภาพรวม
เป็นภาพรวมอืม
ภาพกว้างเนาะ
กว้างๆให้ทุกคนได้เห็นแล้วกันว่าจริงๆแล้วศิลปะไม่ใช่แค่การวาดรูปอย่างเดียว
กว้างๆเลย
ใช่ใช่ใช่อยาก
เท่านั้นเพราะว่าทุกคนคิดว่าการวาดรูปมันคือศิลปะแล้ว
อืม อือฮึ
อ่า
คิดว่าอย่างอื่นคล้ายๆกับว่าส่วนเล็กๆที่เติมเต็มแต่จริงๆแล้วทุกสิ่งมันมีความสำคัญเท่ากัน
อืม ใช
เออ
อืม่
เนี่ยวันนี้ก็เหมือนแบบเป็นการ
จูน
จูนจูนมิติมุมมองนิดนึงว่าแบบว่าโอเคศิลปะหลายหลายคนก็เหมือนเหมือนที่ปอพูดไปอะเพราะว่าแบบว่าเฮ้ยศิลปะมันก็ต้องวาดด้วยเรื่องของแบบวาดรูปดิกระดาษใบหนึ่งดินสออันหนึ่งวาดรูปไปสวยไม่สวยว่าไป
จูน อืม อืม อืม
อันนั้นน่ะเรียกว่าศิลปะ
ใช่
เชื่อว่าเราทั้งร้อยคนจะต้องคิดอย่างนั้นเนาะ
แต่มัน
ใช่
เออแต่ว่า
ก็ไม่ได้มีแค่นั้น
อืมแต่วันนี้เราเราก็จะแบบพยายามแบบอะไรกันแน่คือศิลปะเออ
เออ ในความคิดของเรา
ใช่
อืม
เออทัศนคติของเรา
เพราะฉะนั้นก็คือสรุปจากที่ปอพูดก็คือมันคือเป็นอะไรแบบเหมือนเป็นร่มใหญ่ของของแขนงทางด้านแบบว่าการออกแบบการดนตรีการอะไรต่างๆเรียกรวมว่าศิลปะบีมีแบบว่า
ใช่
ใช่นี่คือมุมมอง
นิยามอะไรเพิ่มเติมไหมครับแบบว่า
ใช่นี่คือมุมมองในของของ
ไอ้ของบีเหรอ
เออ
ครูนะแต่นี่บีเคยเป็นลักษณะของศิลปินมาก่อนอ่าดัง
อ่ะ อ่
เออ
นั้น
าในมุมมอง
มุมมองของศิลปิน
บีเขาเป็นแบบฟรีแลนซ์ด้วยนะครับ
ใช่
ในมุมมองของบีใช่ปะ
เออ
คือเราความเชื่อของเราอะเราคิดว่าศิลปะมันคือชีวิตเว้ยใช่ปะมันคือชีวิตเออเออมันคือชีวิตจริงๆนะก็ตั้งแต่เราเกิดมาลืมตามาหลายๆอย่างอะไรเงี้ยมันคือชีวิตของเราเลยก็ว่าได้มันแบบเหมือนศิลปะมันถ่ายทอดตัวตนของเราอะอ่า
เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว อืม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 จริง
ถูกไหม อ่ะเราก็อีกอย่างหนึ่งเราก็เคยได้ยินไหมที่บอกว่าศิลปะแบบมันมีแต่มนุษย์เท่านั้นนะที่สามารถสร้างสรรค์รังสรรค์ออกมาได้แบบถ่ายทอด
อืม
อ่า
ออกมาได้อะไรเงี้ยและสามารถซึมซับด้วยอารมณ์ความรู้สึกก็คือมีแต่เราที่เป็นมนุษย์เท่านั้นนะที่สามารถซึมซับกับมันได้
อ่าฮะมันเหมือนอะไรต่างๆที่แบบว่า
อืม
มนุษย์พยายามนำเสนอออกมาผ่านจินตนาการของตัวเองหรือหรือหรือความรู้สึกนึกคิด
ใช่ ถูกต้องเอออะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม อันนี้ก็เป็นอีกมุมมุมหนึ่งของศิลปะถูกไหม
อืม อืมอย่างแบบเราเห็นภาพพระอาทิตย์ตกใช่ไหมแล้วเราอยากจะถ่ายภาพนั้นเก็บไว้อันเนี้ยมันก็เป็นศิลปะแต่ว่าพอพระอาทิตย์ตกอันนั้นมันเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติพระอาทิตย์ตกเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติใช่ไหมแต่เรา
อือฮึ อืม
อือฮึ
อยากจะเก็บภาพนั้นไว้
อืม
อ่ะมันก็กลายเป็น
ศิลปะ
อ่า
อ่า
นั่นแหละ
โอเคคือเข้าใจแล้วประมาณว่าคือทุกอย่างที่สวย
นั่นแหละอันนี้ในความคิดเรานะ
คือทุกอย่างที่สวยงามมันอาจจะไม่ใช่ศิลปะถูกไหมแต่แต่ถ้ามัน่ถูกจัดกระทำโดยมนุษย์มันจะกลายเป็นศิลปะขึ้นมา
ใช อ่า ที่มีอารมณ์ความรู้สึกร่วม
ผ่านการคิดต่างๆ
ใช
อืมอืม่อืมอืม
แบบรังสรรค์ออกมา
เออพอเข้าใจ
เออ
อ่ะ
นะครับ
นี่คือมุมมองของคนเรียน
ของของ
ทัศนศิลป์เนาะทัศนศิลป์หรือการวาดรูปแต่ทีนี้มาดูมุมมองของดนตรีบ้างว่าเป็นยังไง
คนอาร์ตอะ
อืม
อ่าสำหรับดนตรีใช่ไหมครับมันก็จะแบบคล้ายๆกันอ่ะคืออย่างที่เหมือนเหมือนเหมือนที่บีบอกนะครับคือขออ้างอิงไปถึงก็คือเขาบอกว่ามันเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นโดยมนุษย์เท่านั้นใช่ไหมครับทางดนตรีนะครับเขาก็บอกไว้ว่าดนตรีมันมันเป็นเรื่องของเสียงถูกไหม
อือฮึ
ทุกคนโอเคแค่เดินมันก็มีเสียงแล้วหรือว่ากระทั่ง <laughs> เราหายใจเสียงหัวใจเต้นก็ก็ก็มีเสียงแล้วเหล่านั้นก็คือแบบเป็นเสียงหมดเลยอะแต่ว่าแบบไหนล่ะที่จะเรียกว่าดนตรี
อืม
อืมอันเนี้ยอ้างไปถึงรูปพระอาทิตย์ตกเลยครับประมาณว่าพระอาทิตย์ตกเนี่ยมันเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติแบบที่บีบอกใช่ไหมแล้วก็แบบว่าพอถ่ายรูปมามันถึงจะเป็นแบบโอเคเป็นงานศิลป์มันเกิดจากการจัดองค์ประกอบการถ่ายมุมนู้นมุมนี้แต่งแสงแต่งรูป
อืม ใช่ ใช่ใช่ เออ อ่ะ หรืออย่างแค่เรามองก็ได้แบบเราเราเริ่มมีความรู้สึกร่วมกับมันอ่ะ
อ่า อ่า
อ่าเราก็คิดต่อจินตนาการของเราไปอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึเพราะฉะนั้นอ่ะดนตรีก็คล้ายๆกันครับเพราะว่าหมายความว่าเสียงต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นอ่ะอันเนี้ยเรายังไม่นับว่าเป็นดนตรีแต่ถ้าเสียงมันถูกเอามาเรียบเรียงเป็นระบบระเบียบเมื่อไหร่เนี่ย
อืม อืม
อันเนี้ยคือดนตรีแหละ
อืม
นะครับ
อ๋อมันเหมือนกับอย่างหนึ่งคือเคยไปอ่านเจอบอกว่าการที่สมมติว่าร้องเพลง
อืม
อืม
วันเพ็ญเดือนสิบสองตื้อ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 แล้วให้ไป
อ่ะ
อืม
อีกที่หนึ่งอ่ะ
อ่าฮะ
แล้วมาฟังเป็นตื้อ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 แล้วเขามองมองว่ามันคือเสียงอะไรแต่มันไม่สามารถจัดระบบระเบียบความคิดของเขาได้ว่านี่คือเป็นเสียงดนตรีคนกลุ่มนั้นก็
อืม อืม
อ่า
จะไม่เรียกว่าเป็นเสียงดนตรีถูกต้องไหม
ใช่ ใช่ครับก็อันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งคือเมื่อกี้อย่างที่เราบอกคือดนตรีเนี่ยมันคือเสียงที่เอาถูกถูกมาจัดระบบให้เป็นอย่างเป็นระบบระเบียบถูกไหมครับ
อืม อืม
อืม
มันจะต้องประกอบไปด้วยเสียง
อืม
เสียงสูงเสียงต่ำเสียงกลางอะไรต่างๆมากมายเป็นตัวโน้ตระดับเสียงที่แตกต่างกันและต้องมีจังหวะที่ควบคุมด้วยมันถึงจะเป็นองค์ประกอบดนตรีที่ชัดเจนแต่ทีเนี้ยประเด็นที่ปอพูดเมื่อกี้มันน่าสนใจตรงนึงเพราะว่าอย่างเช่นเราร้องเพลงลอยกระทงใช่ไหมครับ
อืม
อ่าฮะ
อืม
ในเมืองไทยเรารู้จักประเพณีลอยกระทงอ่า
เพราะเราอยู่กับมันมาตั้งแต่เด็ก
ใช
ถูก่มันเป็น
อืม
ใช่
วัฒนธรรมที่อยู่ในสังคมไทยนะครับเพลงลอยกระทงมันก็เกิด คู่กับประเพณีอันเนี้ยมันจะเป็นการตอบคำถามของอีกคำถามหนึ่งยอดฮิตไม่ใช่คำถามคือเป็นการเขาเรียกว่าอะไรดีเบตกับวาทกรรมหนึ่งทางดนตรีที่เขาบอกว่าดนตรีคือภาษาสากลอ่าเชื่อไหมครับว่าดนตรีคือภาษาสากลเมื่อกี้ปอได้ทำการตอบแล้วเพราะว่าถ้าเราร้องเพลงลอยกระทงในบ้านเราโอเคทุกคนเข้าใจตรงกันเฮ้ยอันเนี้ยลอยกระทง
อืม อืม เออ
แต่ถ้าเราไปร้องแบบนั้นอะในอีกวัฒนธรรมหนึ่งวัฒนธรรมที่แตกต่างจากเราสุดขั้วไปอะเขาไม่มีทางเข้าใจดนตรีของเราได้แน่นอนเพราะว่าในการทำความเข้าใจดนตรีเนี่ยมันจะต้องใช้การฟังอย่าง
ที่อื่น อืม
ตั้งตั้งอกตั้งใจพอสมควร สิ่งที่ปอพูดเมื่อกี้มันมันมันแบบว่าดีเบตความคิดอันนั้นไปเลยว่าเอ่อดนตรีเนี่ยไม่ใช่ภาษาสากล
อือฮึ
นะครับ เพราะฉะนั้นความคิดทางด้านดนตรีเนี่ยมันมันค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ก็คล้ายๆกับทางด้านทัศนศิลป์นะเนาะอย่างที่พูดพูดไป ก็พอจะเห็นมุมที่ scope มานิดนึงนะครับเมื่อกี้แอบนอกเรื่องมานิดนึงเนาะไปไปถึงแบบดีเบตวาทกรรมอะไรไม่รู้แล้วแบบ
แบบนี้ไงเราจะได้รู้ว่าสุดท้ายแล้วความสำคัญของศิลปะมันมันมีความสำคัญยังไงถึง
เออ
เออ
เราจะแลกเปลี่ยนความคิดกันเงี้ยโอเคเนาะ
ครับ ใช่
อืม
ก็ขอโทษด้วยครับที่แบบว่าหลุดไปนิดนึงเพราะว่าอาจจะเป็นแบบ <laughs> มันไหล
ไม่หลุดไม่หลุดมันไม่มี
ไม่รูดไม่รูด
มันไหลมันมัน
การหลุด
แล้วก็นั่งคุยกันปกตินี่แหละเออ
อยู่ในประเด็นอาร์ตอยู่นะเออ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 นะครับ มันแบบว่ามันปากไปนิดนึง
อืม
ก็ถือว่าเป็นมุมมองเล็กๆน้อยๆจากพวกเรานะครับทั้งสามคน หรือถ้าใครๆที่เข้ามาฟังนะครับ อยากให้เราพูดถึงประเด็นไหน หรือว่ามีคำถามอะไรแบบสามารถเมนได้เลย แบบว่า อี พี ต่อไปเราจะได้แบบว่ามาถกประเด็นนี้กัน
คุยกันอืม
หรือว่ามาตอบคำถามนี้กันอะไรอย่างนี้นะครับสำคัญมากเลยนะแบบคำถามจากคนดูอะเราเราจะได้รู้ว่าแบบว่าโอเค
ใช่
ทุกคนแบบมองศิลปะมุมเดียวกับเราไหมอะไรเงี้ยอย่างเพราะอย่างที่เรามาพูดวันนี้มัน
อืม เราว่ามันเป็นเรื่องที่แบบต้องเปิดใจอ่ะอืมคุยกันอะไรเงี้ย
อืม ใช่ ใช่ ศิลปะมันเป็นเรื่องของความชอบส่วนตัวด้วยปะ
มุมมอง ใช่
ก็นะครับ อันนี้ก็เป็น อี พี ศูนย์นะครับ เราก็อยากให้
ถือว่าแนะนำตัว
อื
อ่าเป็น อีพีแนะนำตัว
คร่าวๆ
มใช
นะครับ เป็นพูดคุยอย่างเป็นกันเองนะครับ
่
ตอนนี้ทุกคนถ้าฟังมาถึงตอนนี้เราก็น่าจะแบบว่าเห็นถึง nature ของพวกเราแล้วแบบว่า
อืม
เป็นยังไงพูดคุยสนุกสนุกนะครับ ใครมีข้อแนะนำอะไรก็สามารถแบบฝากไปได้อะไรเงี้ยนะครับ
จะเป็นคำถามของศิลปินหรือว่าอะไรที่เราสงสัย
ใช่ ใช่เรื่องอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับศิลปะนะครับ
ใช่
เราพยายามจะหามาตอบให้ได้นะครับแขนงต่างๆศิลปะนะครับ ซึ่งจริงๆเราก็ไม่ได้เชี่ยวชาญทั้งหมด
ใช่
ใช่เราไม่ได้เป็นคนเชี่ยวชาญแต่ว่า
หรอกแต่ เออแต่แบบมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันอะไรนะครับอ่าอย่างผมเองก็มีกระบวนทัศน์แบบดนตรีถูกไหมอย่าง
อืม อืม
ปอกับบีก็จะเป็นแบบเชิงทัศนศิลป์หน่อยอะไรเงี้ยนะครับ เราก็จะแบบมีกระบวนทัศน์คนละแบบ แต่แต่แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือเราอยู่ภายใต้ร่มใหญ่ก็คือศิลปะนั่นเอง
ชอบคำว่าร่มใหญ่
ร่มใหญ่เราอยู่ใต้ร่มเดียวกัน
ร่มใหญ่เอ้ามันใหญ่จริงใช่ไหมครับ มันมันแบบมันครอบคลุมหลายแขนงอ่า
มันกว้างมากถ้าพูดถึงศิลปะอืม
ก็เชื่อว่าวันนี้ทุกคนน่าจะเห็นภาพของแบบ
<laughs> พวกเราเนาะ
อะไรอ่ะ เออ เห็นพวกเราแล้วก็แบบเห็นภาพของคำว่าศิลปะที่แบบว่าเปลี่ยนไป <laughs> เออ หลายคนอาจจะกลับบ้านไปแม่แม่
อืม
ศิลปะไม่ใช่วาดรูปนะ แม่ก็จะงงนิดนึงอะไรเงี้ย
<laughs> ไม่ไงเดี๋ยวด้วยความที่เอาจริงๆตอนเด็กๆอ่ะเราอ่ะมักถูกตีกรอบว่าศิลปะมันคือวาดรูปเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยถูกตีกรอบมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอโตมาใช่ไหมเราซึมซับมาเราก็แบบเฮ้ยมันไม่ได้มีแค่นั้นไงมันไม่ได้แค่การวาดรูปอ่ะมันยังแบบ
อืมอืม อืม อืมอืม
แยกย่อยไปอย่างอื่นไปอีกแตกไปอีก
อืม
อืม
ก็อย่างที่บีบอกมันครอบงำทางความคิดพอสมควรเลย เพราะว่าเรา
อืม
ถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กอะเนาะ คือคือมันไม่ใช่เรื่องที่ผิดอะนะ
ใช่
เพราะว่า โอเค คือมันก็ถูก เรียกว่าศิลปะ
อืม
คือ คือมันก็ถูกแหละ แต่ว่าควรจะขยายความนิดนึงว่า เออศิลปะมันไม่ใช่แค่วาดรูปนะ
อืม
อะไรเงี้ย
สำหรับ อี พี นี้ ก็ถือว่าได้รู้จักกันพอสมควรแล้วเนาะ
อ่
อืม
อืม
า
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวประเด็นอื่นเนาะเราจะเริ่มคุยคุยกันต่อไปนี้เรื่อยๆเนาะ
อ่านะครับ
อืมเดี๋ยวเราก็ยังพูดคุยกันอีกเยอะค่ะ ยังไงก็ขอฝาก Among Us
อืม
ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ
อ้อมหูนะครับ
ของคนอ้อมหูนะคะของคนผู้ฟังไว้ด้วยนะคะ
ครับผม ก็นั่นแหละ อันนี้คือ Among Art นะครับ มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้มุมของศิลปะไปด้วยกันนะครับ
ค่ะ
คราวหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะมาใหม่นะครับ ในประเด็นถัดไปพบกับพวกเรานะครับ ทุกๆวันที่หนึ่งกับ
Among Us
ถึง
สิบหก
ค่ะ
ไม่ใช่หนึ่งถึงสิบหกเลย
ไม่ถึง
ไม่ใช่หนึ่งถึงสิบหกนะ
เราจะลงทุกวันไม่ได้
หนึ่งและสิบหก
หนึ่งและสิบหกของ
ทุกเดือนนะคะ
อ่า ทุกเดือนนะครับ เราพยายามจะปล่อยให้ตรงวันนะครับ ถ้าไม่ถ้าไม่ตรงวันก็อย่าโทษเด็กอาร์ตนะครับ
ค่ะ ค่ะหากพวกเราแบบผิดพลาดประการใดนะคะก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ
ครับ
ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ
โอเคครับวันนี้ขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีคัรับ
บสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ